ครับที่ติดตามทางช่องชวนพาทำนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวัตถุดิบนะครับ ที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่ เป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่เป็นอินทรีย์100%นะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ วันนี้ตัวชูโรงของเรานะครับ ก็จะเป็นทางด้านของพริกนะฮะแต่ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะอันนี้เป็นพริกอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะฮะก็จะปลูกด้วยระบบ ที่ เรียกว่าเป็นออร์แกนิกนะฮะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ฝั่งนู้นจะมีถั่วพูนะฮะ ส่วนนี้จะเป็น บวบ เขาเรียกว่าน้ำเต้างวงช้างนะฮะขออภัยพูดผิดนะฮะตอนนี้ใช่ไหมติดหมากแล้ว ติดผลแล้วตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบชั้นดีในอนาคตต่อไปได้นะฮะอันนี้เรียกว่า ใบยี่หร่านะครับไว้สำหรับผัดอะไรเงี้ย เวลาลงในช่องคุณเป้ก็จะเห็นนะฮะส่วนวิธีการปลูกก็ ใช้ขี้วัวอย่างเดียวนะฮะกับน้ำหมักปลานะฮะส่วนดูนะฮะวัตถุดิบของเรานะฮะ ถ้าวัตถุดิบที่ดีนะครับ ยิ่งจะทำให้อาหารออกมาดีนะฮะ ต่อไปก็จะปลูกนะฮะแล้วก็ cover กับของช่องคุณเป้นะฮะ เห็นไหมฮะ อินทรีย์จริงๆนะฮะตอนนี้ มีแมลงมากัดเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาวิธีปลูกให้คุณเป้นะฮะสำหรับ FC ที่ติดตามช่องคุณเป้ก็จะเห็นนะฮะพวกวัตถุดิบพวกเนี้ยที่แบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ โหแล้วต่อไปก็จะแบบ นำมาทำอาหารนะครับ ก็ ว่าจะทำเมนูอะไรได้บ้างนะฮะแล้วก็ ทำอะไรอร่อยพอดีเขามีความสามารถเรื่องนั้นนะฮะแต่วันนี้พามาชมก่อนนะฮะพามาชมก่อน ในวัตถุดิบนะฮะว่า เนี่ยดูครับความดกนะฮะฝีมือการปลูกของผมเองปอนฟาร์มิงไทยแลนด์นะฮะ แต่ก็จะมีบางลูกนะฮะที่เอาอันนี้โดนชนนะฮะเหี่ยวไปแล้วนะฮะ มีคนมาชนนะฮะ อันนี้รูปลักษณ์ผิดไป <laughs> เหมือนแอปเปิลนะฮะ เด็ดทิ้งเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เก็บกินเรื่อยๆนะครับ เก็บกินเรื่อยๆดกไหมฮะดกเลยแหละ ดูใบ ใบแค่กระจิ้วเดียวนะครับ พี่น้องพริกหยวกนะครับ ดกได้สะใจมากเห็นไหมฮะ ถ้าอยากเห็นจากอันนี้ก็เด็ดใบออกนะฮะ ดูว่า ต้นนี้นะครับต้นเล็กๆเอาต้นเล็กแล้วกันต้นใหญ่มันก็มีนะแต่ต้นเล็กนะฮะว่ามีกี่ลูกนะฮะหนึ่งนะครับหนึ่ง สองสามสี่นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นะครับประมาณ21ลูกนะฮะนับแบบเร็วๆนี่นะฮะพี่น้องนะ โอ้โห สวยงามนะครับ อันนี้วัตถุดิบตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะก็จะปลูกพวกชะอมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม จริงๆเรื่องการปลูกนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ สวยหมดแหละ สวยหมดแหละ ถ้าจะปลูกนะฮะ โอเค วันนี้ก็คงเก็บบรรยากาศนะครับ ให้สำหรับคนที่ติดตามช่อง เป้ชวนพาทำ <laughs> เป้ช่องคุณเป้แล้วกันนะฮะจำชื่อช่องไม่ค่อยได้นะฮะก็อัปเดตวิดีโอให้ลงนะฮะเดี๋ยวต่อไปมีงานดีๆไว้ก็ฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ มีต้นหอมญี่ปุ่นทางนู้นด้วยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะปลูกหมดแหละเดี๋ยวผมจะปลูกดีไซน์มาให้นะฮะหวังว่าก็เปิดใจนะครับ กดติดตามไว้หน่อยเดี๋ยวมีสาระดีแน่นอนบ๊ายบายสวัสดีครับ